สวัสดีครับทุกท่านนำทุกท่านมาที่สโมสรเลสเตอร์ซิตี้ครับที่สนาม King Power Stadium แห่งนี้นะครับ
And this is how Leicester City line up.
บรรยากาศ อบอุ่นเหลือเกินนะครับเดี๋ยวเราจะได้ชมเกมพร้อมๆกันครับ
Number one, Kasper Schmeichel.
วันนี้ผมและคุณอดิศรพึ่งยานะครับพร้อมแล้วครับที่จะทำหน้าที่ เกมกำลังจะเริ่มครับเลสเตอร์ซิตี้เป็นฝ่ายเคลียร์ลูกเริ่มเล่น
ลอยส์
และตอนนี้ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นฝ่ายเดินเกมบุกขึ้นมาแล้วครับ เลสเตอร์ตั้งเกมของพวกเขาขึ้นมาแล้วครับ
ยูริ เตเลมานส์ บาร์นส์
เอาละครับเขากลับเข้ามาได้แล้ว ผู้รักษาประตูพุ่งไปคว้าไว้ได้เลยครับแล้วก็เป็นโอกาสลองส่งของเขาเลยครับ ลูกยิงลูกนี้ของเขามันเหินข้ามคานไปครับ
ยูริ เตเลมานส์
โอ้เล่นรับส่งต่อบอลกันอย่างนี้ผู้รักษาประตูพุ่งไปได้สวยมากครับแล้วก็เซฟไว้ได้เยี่ยมเลย และจังหวะนี้ยิงเลยครับโอ้โห ลูกนี้ไม่ได้ใกล้เคียงเลยครับ
มุลเลอร์ นานี่
เอาละครับโอกาสเหมาะแล้วเอาละครับลอยเข้าไปโขกได้พอดีครับ ลูกนี้มงต่อได้ดีเลยนะครับทีมของพวกเขายังได้ครองบอลต่อครับ ผู้ตัดสินเป่าให้เป็นลูกออกหลังนะครับเป็นลูกตั้งเตะออกมา เขาพยายามที่จะลองลุ้นประตูนะครับแต่บอลหลุดออกไปไกล
อิมโมบิเล่
ลูกนี้ต้องชมเลยครับว่าเข้าไปสกัดได้เยี่ยมจริงๆครับ เขาพาบอลขยับขึ้นมาแล้ว และลูกนี้ยิงเลยครับและดูครับลูกนี้เขาพุ่งไปสุดเหยียดเลยครับ
ยูริเตเลมานส์
Three minutes of added time.
ดูนะครับเลื่อมไป เลยจากกองหลังไปนิดนึงเลยครับอย่างนี้ก็ล้ำหน้าแล้วครับ
โทมัส มุลเลอร์
หมดครึ่งแรกเป็นที่เรียบร้อยนะครับยังทำประตูกันไม่ได้ครับ เริ่มเกมในครึ่งหลังครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเล่น
ลอยส์
ต้องบอกว่าประสานงานกันได้ลงตัวนะครับทีมเวิร์กยอดเยี่ยมครับขยับเกมขึ้นมาได้สวยเลย
นี่คือผู้รักษาประตูที่ดีครับ และเขาก็ได้แสดงเห็นแล้วนะครับว่าปฏิกิริยาในการเซฟของเขานั้นสุดยอดครับ ยังศูนย์ศูนย์อยู่ มัตฮุมเมลส์ มุลเลอร์
โอ้เป็นการเข้าไปสกัดหนักนะครับตัดเกมของฝั่งตรงข้ามได้ดีครับ
ยูริ เตเลมานส์
อิมโมบิเล่ล้ำหน้า
Substitution on the field.
ดูนะครับพวกเขาพยายามอย่างหนักครับที่จะทำประตูให้
Substitution in progress.
ได้นะครับตอนนี้พยายามลุ้นขึ้นนำให้ได้ครับ
Going on is Number seventeen.
มาโกลอยส์
โอ้ผ่านไปได้แล้วครับ และเขาก็ยิงเลยครับลูกนี้เป็นประตูของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ และนี่ครับดูจากอีกมุมครับประตูนี้ ประตูแรกของเกมมาแล้วครับแม้ว่าจะต้องรอมาจนถึงครึ่งเวลาหลังนี่แล้วก็ตาม พวกเขายังพยายามที่จะครองบอลกันอยู่ต่อไปครับและก็ต้องพยายามที่จะหาจังหวะและโอกาสนะครับซึ่งดูแล้วไม่ใช่เรื่องง่ายๆ
ลอยส์
วันนี้ผู้ตัดสินให้เป็นลูกได้เปรียบของแมนยูไนเต็ด
Substitution taking place. Going on now is number nine.
มาแล้วครับและตอนนี้กับการที่สถานการณ์ของพวกเขาเป็นรองอยู่นะครับคงจะต้องทำอะไรบางอย่างแล้วครับและแน่นอนคงจะต้องมีการเปลี่ยนตัวแล้ว
มาโกลอยส์
มีตัวประกบเข้ามาครับแต่เขาสามารถผ่านไปได้แล้วครับ เป็นลูกเปิดที่สวยงามเลยครับเอาละครับยังมีลุ้นอยู่นะครับว่าฝ่ายไหนและก็เป็นโอกาสลองส่งของเขาเลยครับ ลูกออกครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ทุ่ม
ลอยส์
เอาละครับมาได้สวยแล้วครับแล้วก็ผู้ตัดสินเป่าแล้วครับผู้ช่วยผู้ตัดสินยก
Play has stopped for a substitution.
ธงว่าเป็นจังหวะล้ำหน้าไปก่อนนะ ครับต้องบอกว่าลูกน
Going on the field is Number fourteen.
ี้ ผู้ช่วยผู้ตัดสินเรียกว่ายกธงมานี่สำคัญเลยครับ ขอทำชิ่งกันอยู่ครับ เวลาผ่านไปเร็วเหลือเกินครับ แปดสิบสี่ นาทีของเกมแล้วนะครับ เหลือ หก นาทีสุดท้ายแล้วเท่านั้น เอาละครับ มีโอกาสที่จะเปิดตวัดเข้าไปแล้วครับ อ่าแล้วพวกเขาตัดบอลสวนกลับไปได้ดีมากครับ แม้ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะออกนำไปแล้วนะครับ แต่ดูจากรูปเกมยังสูสีอยู่มากครับ เพื่อความอุ่นใจพวกเขาต้องลุ้นประตูเพิ่มให้ได้ครับ
The fourth official has indicated at least three minutes of added time. Three minutes.
ยูริ เตเลมานส์
และเกมนี้ก็จบลงพร้อมกับชัยชนะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด